สวัสดีครับ เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาพบเพื่อนกันแล้วครับผมวันนี้ครับวันที่เก้ากรกฎาคมครับสวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์กับทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับแน่นอนว่าวันเสาร์แบบนี้นะครับเลขเด็ดฮานอยเหมือนเดิมเพิ่มเติมสามรอบวันนี้ครับเลขเด็ดที่นำมาฝากกันใครที่อยากรอลุ้นนะครับหวยฮานอยในช่วงเย็นห้าโมงเย็นเป็นต้นไปรอติดตามกันได้เลยนะครับส่วนเลขเด็ดจดกันไว้ให้ดีเลยใครสนใจอยากได้เลขเด็ดในวันนี้นะครับห้ามพลาดเลยครับสำหรับวันนี้เลขเด็ดที่นำมาฝากกันนะครับจะมีเลขเด็ดตัวไหนกันบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับเริ่มต้นกันที่เลขเด็ดเลขแรกกันก่อนเลยครับกับเลขเด็ดเลขนี้เลขเด็ดปู่คำแสนครับเขียนดินให้เห็นกันสดๆเลยฟันเลขเด็ดครับสองเก้าหนึ่ง สองแปดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสองแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับมาทั้งเลขสองตัวแล้วก็สามตัวเลยครับเลขเด็ดปู่คำแสนรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกนี้ห้ามพลาดครับ ไปกันต่อครับที่เลขเด็ดฮานอยพิเศษเน้นแปดรองสาม แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก ศูนย์สาม สองสาม สี่สาม หกสาม ต่อกันที่ฮานอยปกติเน้นห้ารองเก้า ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า สองเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า แล้วก็แปดเก้า ต่อกันที่ฮานอย วี ไอ พี เน้นเจ็ดรองหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง ห้าหนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่งนะครับนี่คือเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับใครสนใจเลขเด็ดตัวไหนจัดกันได้นะครับในช่วงเย็นห้าโมงเย็นนะครับเป็นต้นไปกับหวยฮานอยในวันนี้ครับสำหรับวันนี้เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ